ไอ้กินพวกมา อันนี้คือ
นี่นักเจอแล้วนึ
เอววันนี้ไม่ได้ดูจริงเลย
และบุญกาบ่ไง
ต้องกันอยู่
ในตัวปนยาเนี่ย ปน
เดี๋ยว
ปน
ไปพูดอะไรเยอะ
อาหารแกะฮะ อาหารตลาด ไปงอนหนักนึอืม
ไทยกูเลย
เจ้างวดทำไม
เด็กเจ้ามาจังหวัดปืนออกไปเยอะไปสิ่งก็ได้
ไปได้สิ่งกันได้
ไปจะไปเจ้าว่ามุยเปล่มา
กาห้ากาเกล ยิงมือกะกาวเกลกะกาวมวยเกล
ครุมอ่ะ
มองนี่ไอ้จะออกบอกก่อนนะกากัน
ที่ก็ล้อนี่นี่ตัวปนแล้วตัวปนแล้ว
โตเบลน
ดึงมวยหน่อยวะ
อยากหมดเบลนไหมเอ็นนำไปจะมวยให้นำไปโตเบลนนั่นให้มวยนึงให้เบลน
โอ้โหท่อท่อแบรนด์นะก็